อ๋อถึงไกลเลย นี่ก็ติดกะละมังหนึ่งตัวนะ ฟ้าวเนาะ
ไอ้เฉิมขี่รถไปแล้วก็ขี่ออกมา
อย่ายกมาขึ้นเด้มันหนัก มันหลายเด้
ปาดอันนี้ก็หลายอยู่นะ
แหมข้าวเดียวได้นี่ จะ
หลาย
เต็มมังเลย
เรียกว่าไปเก่งหน่อยนะ
แต่ใช้ไม่ใช่ดอกก็ไปค้างไว้มันตายกันตาย แหม ถ้ามันไม่หลายกัน หลายกันเพราะไปเสียบ
มันคือบ่ยืน มันอยู่ที่ตมมันคือยืนแท้ปลาเข็งหน่อย
ว่า หน่อยแบบโอ้ครับ เต็มกะละมังครับโอ้ยตัวงาม
เดี๋ยวเอากระมังต่ำไปต่ำ
อื้อหือสุดยอด
ไปอ๋อไหม
หลายครับ
อ๋อละ อ๋อสดๆแซ่บ
นี่ตัวมันมี
ฮะ
ขี่ไข่หน้าผมเนาะ สะอาดดีครับ
สะอาดย่างครับ
มีถุงปะ ใส่เอาไหม
เอาไปอีแม่เนาะอย่างน้อยเดี๋ยว ให้ครู
ว่าสิ้นเปลี่ยนไป
หลายครับ20 นาทีเต็มกะละมังมัน เผ็ดปลาจ้อมดิ
จอมเห็ดไว้ไปแต่ละละน่าจะมีผู้ซื้อ
แม่นมันลงหลายก็เห็นไปหมดแล้ว พอข้าวนะฝนตก พามายามตรงนะครับผ่านไป20 นาทีเต็มตรงนี้แล้วครับ หมานขนาดตรง โคตรหลายครับปลาซิวปลาเข็งครับ
จ้าจ้าเอา
แม่นสดๆเลย เปิดหลายก็หันด้วย
ถังมันเดือดเอาปลาเข็ง
มันซ้ำมาหันแล้วว่า มันลงเร็วเนาะมัน 20 นาที
ก็ถังบ่ล่ะ 20 นาที
ลงไว้กับปลาขาวครับเต็มตรงนี้นะครับ ฝนตก อากาศฝนตกกับลงดีครับ
เอาป่าบ่พะเยเลียด
มีลงดีแล้ว
โอ้ยบ่คือดอกซ้ำสิแกงอ่ะ บ่ถือ มันก็สงสัยบ่มีดอก
อืม
เอาแกง
อืม เต็มมังเลยครับ20 นาทีมังหนึ่ง
บ่ถือตัวนี้
มาค่อยถือกว่าสิ
แต่มันถือ
นี่นะครับ20 นาทีนี่ก็มังหนึ่งนะครับโอ้ลงครับลงนี่
อีแหลงลงเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ
มานะครับช่วงฝนมันตกมันลงดี
ว่าไปเบิ่งเด้อว่าซั่น โอ้ยเห็นบ่จอมเรียกออกแล้วมันไปได้ มันเป็นมันตัวใหญ่แล้ว
แยกออก
ยังคือยังถือกุ้งเนาะ
นี่จะลงหลายแห้งนะครับนี่ผมก็จะไปเฉียงหน่อยนะครับมันจะลองไปเสียเบ็ดเบิ้งนะครับ ว่ามันสิหมานมันนะครับฝนตกครับปลาลงครับลงแน่ครับ ก็เลยไปขอไปเฉียงหน่อยเป็นมาครับไม่ลูกปลานิ่นมัน มีลูกปลานิ่นหน่อย ลองไปเสียบปลานะครับเสียบ เบ็ดเบิ้งนะครับปลาเฉียงหน่อยอาจจะมีประมาณนะครับไปลุ้นไปชมน้ำกันครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ยาบ่